ณ หมู่บ้านกลางทุ่งนากว้างไกล มีชายหนุ่มชื่อคำปัน ผู้มีชีวิตเรียบง่ายสมถะ แม้เขาจะยากจน แต่กลับมีใจเมตตากว้างใหญ่กว่าคนทั้งหมู่บ้าน คำปันอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้หลังจากจากโลกนี้ไป เขาใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง หาเงินด้วยการรับจ้างไถนา เกี่ยวหญ้า และช่วยงานตามบ้านต่างๆ ไม่เคยบ่นเหนื่อยหรือท้อ ต่อให้ได้เงินเพียงเล็กน้อยเขาก็ยอมทำ เพราะเขารู้ดีว่า ความซื่อสัตย์และความดีเท่านั้นที่จะพาให้ชีวิตเดินต่อไปได้ วันหนึ่ง ในขณะที่คำปันขี่จักรยานเก่ามุ่งหน้ากลับบ้านหลังเสร็จงานรับจ้างที่อำเภอ เขาสังเกตเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งจอดชิดริมถนน มีเสียงร้องโหยหวนดังออกมาแผ่วๆ คล้ายเสียงร้องของสัตว์ที่กำลังทุกข์ทรมาน เขาหันไปมองก็เห็นว่าภายในรถมีควายตัวหนึ่งถูกมัดขาแน่นจนแทบขยับไม่ได้ ตาของมันแดงก่ำเหมือนร้องไห้หนักมาเป็นเวลานาน หัวควายก้มต่ำเหมือนไม่มีเรี่ยวแรงจะสู้ชะตากรรมอีกต่อไป คำปันหยุดจักรยานแล้วเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบชายคนขับรถยืนสูบบุหรี่พิงกระบะอยู่ เขารีบถามว่า พี่ครับ ควายตัวนี้พาไปไหนเหรอครับ ชายคนนั้นตอบอย่างไม่ใส่ใจว่า เอาไปโรงฆ่าสัตว์ในตัวเมือง วันนี้ส่งหลายตัวเลย เหลือแค่นี่ตัวสุดท้าย คำปันได้ยินแล้วหัวใจห่อเหี่ยว เขามองควายที่ถูกมัดเหมือนนักโทษรอวันตาย ขนมันเปรอะเปื้อนดินแห้งๆ และตามลำตัวเต็มไปด้วยรอยแส้มัดเก่าที่เจ้าของเดิมคงตีมันมานับครั้งไม่ถ้วน เขาไม่รู้ว่าทำไมใจมันถึงเจ็บแปลบ แต่เขารู้เพียงว่าไม่อยากเห็นควายตัวนี้ตายไปอย่างไร้ค่า พี่ครับ ถ้าผมอยากไถ่ชีวิตมันต้องทำยังไง เขาถามอย่างไม่ลังเล ชายคนนั้นหัวเราะเล็กน้อยแล้วตอบว่า ไถ่ไปก็ได้ แต่ต้องจ่ายเท่าที่โรงฆ่าสัตว์ให้ราคา ผมรับมาแพงเหมือนกันนะ คำปันเหมือนถูกท้าทาย เขาล้วงกระเป๋ากางเกงเก่าๆที่แทบไม่มีเงิน เขามีเงินเก็บอยู่ไม่มาก เพราะชีวิตเขายากจนมาตลอด แต่เขาตัดสินใจขอให้ชายคนขับคันนั้นรอ เขาปั่นจักรยานกลับบ้านอย่างเร็วที่สุด คว้าเอากระปุกเงินที่เก็บไว้หลายเดือน และสิ่งของไม่กี่อย่างที่พอจะขายได้ เช่น นาฬิกาเก่าๆที่พ่อเคยให้มาก่อนเสียชีวิต เขารีบไปขายให้ร้านรับซื้อของเก่า และได้เงินเพิ่มอีกเล็กน้อย พอกลับไปที่รถบรรทุก เขายื่นเงินทั้งหมดให้ชายคนนั้น แม้ยังขาดอีกเล็กน้อย แต่ชายคนนั้นเห็นความตั้งใจจริงก็ยอมลดราคาให้ ควายตัวนั้นจึงได้ถูกปลดเชือก มันยืนโงนเงนเหมือนแทบไม่มีแรงเดิน คำปันค่อยๆลูบหัวมันเบาๆ และพูดว่า ไม่เป็นไรนะ เจ้าจะไม่ต้องตายแล้วนะ มันมองหน้าเขาด้วยสายตาอ่อนโยนที่ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกถึงความไว้วางใจอย่างประหลาด เขาพามันเดินช้าๆกลับบ้าน ด้วยหัวใจที่รู้สึกเหมือนได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต โดยไม่รู้เลยว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล หลังจากพาควายกลับมาถึงบ้าน คำปันตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าดวงแก้ว เพราะเชื่อว่ามันเป็นเหมือนดวงบุญที่ฟ้าได้ส่งมา เขาใช้เวลาหลายวันดูแลเจ้าดวงแก้วอย่างใกล้ชิด ทั้งล้างแผล ให้อาหาร เปลี่ยนฟางนอน และผูกผ้าชุบน้ำยาแก้เชื้อที่คอของมัน ซึ่งมีแผลถลอกจากเชือกเก่าๆที่มัดไว้นานเกินไป เจ้าดวงแก้วเหมือนรู้ว่าคนตรงหน้าเป็นผู้มีพระคุณของมัน มันเชื่องอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่เคยเตะ ไม่เคยขวิด และจะเดินตามคำปันไปทุกที่ ราวกับเป็นเงาติดตัว แม้กระท่อมคำปันจะเล็ก และไม่มีคอกควายเหมือนบ้านอื่น แต่เขาก็พยายามสร้างคอกเล็กๆ จากไม้ไผ่ที่หาได้ในป่า ทำให้เจ้าดวงแก้วมีที่พักที่อบอุ่นและปลอดภัย คืนหนึ่ง ขณะคำปันกำลังนั่งสานตะกร้าหน้ากระท่อม เจ้าดวงแก้วเดินมานอนใกล้ๆ และใช้หัวดันแขนเขาเบาๆ เหมือนบอกว่ามันรับรู้ถึงความเมตตาที่เขามอบให้ คำปันหัวเราะเบาๆ และพูดว่า ดวงแก้วเอ้ย ต่อไปนี้ชีวิตเราต้องดีขึ้นนะ ถึงพี่จะจน แต่ก็สัญญาว่าจะไม่ให้เจ้าอด เขาไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นมีความหมายมากแค่ไหนต่อดวงวิญญาณของสัตว์ที่เขาเพิ่งช่วยชีวิตมา ยิ่งวันเวลาผ่านไป คนในหมู่บ้านเริ่มเห็นว่าเจ้าดวงแก้วไม่เหมือนควายทั่วไป มันเข้าใจคำพูดคนได้อย่างน่าประหลาด บางครั้งคำปันแค่พูดว่าไปทางนู้นสิ มันก็เดินไปทันที หรือเมื่อเขาบอกให้มันรอ มันก็จะยืนอยู่กับที่อย่างสงบไม่ขยับแม้ก้าวเดียว ทำให้ชาวบ้านประหลาดใจ จนเริ่มเล่าต่อกันว่า ควายตัวนี้ต้องมีบุญเก่า หรืออาจเคยเป็นสัตว์เลี้ยงของคนใจดีสักคนในชาติก่อน และกลับมาเพื่อตอบแทนบุญคุณในชาตินี้ แต่คำปันไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้น เขาสนใจแค่ว่า เจ้าดวงแก้วมีความสุข เขาเริ่มนำเจ้าดวงแก้วไปช่วยไถนาให้ชาวบ้านเพื่อแลกข้าวสารบ้าง ผักบ้าง บางครั้งได้เงินนิดหน่อยพอใช้จ่ายประจำวัน ชีวิตเขาดีขึ้นทีละน้อย แม้ยังจนอยู่ แต่ก็มีรอยยิ้มมากกว่าเมื่อก่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง บาทหลวงประจำหมู่บ้าน มาขอให้เขาช่วยไถนาบริจาคงานบุญ คำปันตอบตกลงทันที เพราะเชื่อในบุญกุศล เขากับดวงแก้วไถนาตั้งแต่เช้าจนเย็นโดยไม่บ่นเหนื่อยแม้แต่น้อย เจ้าดวงแก้วแข็งแรงขึ้นมากหลังจากได้รับการดูแลอย่างดี มันไถนาได้ลื่นเหมือนควายที่ผ่านงานหนักมานับสิบปี ทุกคนต่างชมว่าควายของคำปันมีน้ำใจ และมีดวงตาเมตตาเหมือนรู้ว่ากำลังทำบุญ เมื่อไถเสร็จ วันนั้นคำปันกับดวงแก้วกลับบ้านด้วยความอิ่มบุญอย่างประหลาด และไม่มีใครรู้เลยว่า การทำบุญครั้งนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของโชคลาภครั้งใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว
หลายเดือนผ่านไปหลังจากงานบุญครั้งนั้น ชีวิตของคำปันเริ่มมีเหตุการณ์ดีๆเข้ามาทีละอย่างเหมือนปาฏิหาริย์ วันหนึ่ง มีคหบดีจากอำเภอเข้ามาถามหาควายที่ไถเก่งที่สุดในหมู่บ้าน เพื่อช่วยไถนาขนาดใหญ่ หลังพายุพัดล้มต้นไม้ทับทุ่งนา คำปันได้รับการแนะนำจากชาวบ้านหลายคนเขาจึงพาเจ้าดวงแก้วไปทดลองไถให้คหบดีกลุ่มนั้นดู เมื่อเจ้าดวงแก้วเริ่มไถ ดินแข็งๆที่ถูกน้ำท่วมหนัก กลับถูกคันไถแหวกออกอย่างง่ายดาย ราวกับเป็นดินเบาๆ จนทุกคนตะลึง คหบดีถึงกับประกาศว่า ควายตัวนี้ไม่ธรรมดา ชายหนุ่มคนนี้ต้องมีบุญมากที่ได้มันมา เขาจ้างคำปันให้ไถนาให้ทั้งแปลงโดยจ่ายค่าตอบแทนมากกว่าที่คำปันเคยได้รับหลายเท่า หลังจากงานนั้น ชื่อเสียงของคำปันและเจ้าดวงแก้วเริ่มแพร่ไปทั่วอำเภอ ชาวบ้านหลายคนเรียกใช้บริการเขา ทำให้คำปันมีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ กระท่อมไม้เก่าๆเริ่มได้รับการซ่อมแซมใหม่ หลังคารั่วก็ไม่รั่วอีกต่อไป เขามีเงินซื้อฟาง ซื้อข้าว ซื้ออาหารดีๆให้เจ้าดวงแก้วทุกวัน แต่สิ่งที่ทำให้เขาปลื้มใจยิ่งกว่าเงินคือ เจ้าดวงแก้วไม่เคยเปลี่ยนไป มันยังคงซื่อสัตย์และรักเขาเหมือนวันแรกที่ถูกไถ่ชีวิตมา คืนหนึ่ง คำปันนั่งดูดาวอยู่หน้าคอกควาย เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา เขาพูดกับเจ้าดวงแก้วว่า ดวงแก้ว ขอบใจนะที่ช่วยพี่มาตลอด ถ้าไม่มีเจ้า ป่านนี้พี่คงยังไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน มันมองหน้าเขาแล้วขยับหัว เหมือนเข้าใจทุกคำที่เขาพูด ทันใดนั้นเอง มีชายชราเดินผ่านมาพอดี เขาชื่อพ่อหมอน้อย ผู้เป็นหมอพื้นบ้านที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เขามองเจ้าดวงแก้วแล้วพูดว่า ควายตัวนี้ไม่ใช่ควายธรรมดา ดวงแก้วของเอ็งมีบุญเก่ามาก เคยเป็นสัตว์คู่บุญของคนที่ทำความดีมาหลายชาติ มันกลับมาเพื่อตอบแทนบุญคุณเอง การไถ่ชีวิตมันคือบุญใหญ่ที่ส่งผลทันตาเห็น แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ อีกไม่นานเจ้าจะได้ลาภครั้งใหญ่ คนที่ทำบุญใหญ่กับสัตว์อายุยืน มักได้ผลบุญเร็ว คำปันยิ้ม แต่ไม่คิดอะไรมาก เพราะเขาเชื่อเพียงว่า ความดีจะนำสิ่งดีๆมาให้ วันรุ่งขึ้น มีหญิงชราชื่อแม่คำใส มาขอให้คำปันช่วยไถนาให้ แต่ครั้งนี้แปลกกว่าทุกครั้ง เพราะแม่คำใสเอาผ้าผูกเอวโบราณผืนหนึ่งมาให้ด้วย เธอบอกว่า ผืนนี้เป็นผ้าที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน เขาอยากมอบให้ผู้มีบุญที่ช่วยดวงชีวิตสัตว์ใหญ่ เมื่อคำปันรับผ้าไป ขณะที่กำลังคลี่ออก ก็พบว่ามีถุงผ้าผูกซ่อนอยู่ข้างใน เมื่อเปิดออกดู เขาพบเหรียญทองโบราณจำนวนมากจนแทบไม่น่าเชื่อ แม่คำใสตกใจ เพราะเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ผ้าเก่าที่สืบทอดมาเก็บสมบัติไว้ภายใน ทั้งคู่ต่างตกใจ แต่ก็ยอมรับว่านี่ต้องเป็นผลบุญของคำปันและเจ้าดวงแก้วแน่แท้ คำปันนำเหรียญทองส่วนหนึ่งไปคืนให้แม่คำใส แต่หญิงชราปฏิเสธ บอกว่าบุญของเองและควายเป็นผู้ดลให้พบสมบัติ สมบัตินี้เป็นของเอง คำปันมีเงินทองพอที่จะเปลี่ยนชีวิต เขาแบ่งเงินส่วนหนึ่งซ่อมบ้าน ทำคอกควายให้ดีกว่าเดิม อีกส่วนก็เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นโดยไม่ฟุ่มเฟือย เขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือ ความสุขที่เริ่มเบ่งบาน เหมือนดอกไม้ที่ได้รับน้ำฝนอย่างเต็มที่
หลังพบสมบัติ ชื่อเสียงของคำปันเริ่มแพร่ไกลจนคนต่างหมู่บ้านพากันมาขอให้ช่วยงานขุดดิน ไถนา หรือแม้แต่ใช้ควายช่วยลากของหนัก เขาไม่เคยปฏิเสธใคร โดยเฉพาะคนที่ยากจนเหมือนเขาในอดีต เขาบอกทุกคนเสมอว่า เขามีวันนี้ได้เพราะความเมตตา เจ้าดวงแก้วจึงเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่ร่วมสร้างบุญไปด้วย ทุกครั้งที่คำปันทำความดี มักมีสิ่งดีๆกลับมาตอบแทนเสมอ เหมือนผลบุญกำลังผลิบานอย่างไม่ขาดสาย วันหนึ่ง ชายผู้มีอำนาจในจังหวัดเกิดป่วยโรคประหลาด ไม่มีหมอคนไหนรักษาหาย แม่อุ้ยคนหนึ่งมาเล่าให้คำปันฟังว่า ชายผู้นั้นเคยเป็นเจ้าของควายจำนวนมาก แต่ตีใช้มันจนตายหลายตัว จนเจ้ากรรมนายเวรตามทวงคืน คำปันจึงตัดสินใจนำของเซ่น และนำเจ้าดวงแก้วไปทำพิธีขอขมาวิญญาณควายที่ถูกฆ่าในทุ่งร้าง ตามคำแนะนำของพ่อหมอน้อย เมื่อไปถึง เจ้าดวงแก้วกลับทำสิ่งที่ไม่คาดคิด มันก้มหัวลงสามครั้งเหมือนทำความเคารพ แล้วเดินเป็นวงรอบจุดกลางทุ่งช้าๆ พ่อหมอน้อยบอกว่า นี่คือการคายเวียนคายกรรมของสัตว์ผู้มีบุญ คำปันทำพิธีเสร็จ และหลังจากวันนั้น ชายผู้ป่วยก็อาการดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ เขาและครอบครัวนำอาหารและสิ่งของมาให้คำปันเป็นการตอบแทนมากมาย แต่คำปันแบ่งของไปให้คนจนในหมู่บ้านด้วย ทำให้เขายิ่งเป็นที่รักของทุกคน ในขณะเดียวกัน เจ้าดวงแก้วเริ่มมีความสามารถที่แปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ มันสามารถหาทางลัดในป่าที่คนไม่เคยเดินได้ สามารถดมเจอแหล่งน้ำใต้ดินที่ทำให้ชาวบ้านขุดบ่อได้สำเร็จ และบางครั้งเมื่อมีคนเจ็บ มันจะเอาหัวดุนมือของคำปัน เหมือนบอกให้ช่วยทำบุญให้คนคนนั้น ทุกเรื่องเกิดขึ้นจนคำปันรู้สึกว่า เจ้าดวงแก้วไม่ได้เป็นเพียงควายธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นเหมือนผู้มีบุญที่กลับชาติมาเกิด เพื่อทำกุศลร่วมกับเขา คืนหนึ่ง ขณะคำปันนั่งมองพระจันทร์เต็มดวง ได้ยินเสียงเหมือนมีใครเดินเข้ามา เขาหันไปเห็นชายชราผมขาว แต่งกายแบบโบราณยืนอยู่หน้าประตูคอกควาย ชายชรากล่าวว่า เจ้าทำบุญใหญ่ไว้มาก การไถ่ชีวิตสัตว์อายุยืนทำให้บุญส่งผลเร็วในชาตินี้ อย่าลืมแบ่งผลบุญให้ผู้อื่น ไม่เช่นนั้น บุญจะหยุดลง และลาภจะจางหายไป ชายชรายิ้มอ่อนๆแล้วหายไปในพริบตา คำปันรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คนธรรมดา และเขาสัญญาในใจว่าจะทำความดีต่อไปไม่หยุด
หลายปีผ่านไป คำปันกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน แต่ความร่ำรวยของเขาไม่ได้มาจากโชคเพียงอย่างเดียว แต่มาจากน้ำใจ ความซื่อสัตย์ และผลบุญมหาศาลที่เจ้าดวงแก้วนำมาให้ เขามีที่นาเพิ่มขึ้น มีบ้านหลังใหม่ มีคอกควายใหญ่โต และแบ่งปันทรัพย์สินให้ชาวบ้านเสมอ ไม่มีใครอดอยากในหมู่บ้านอีกต่อไป เจ้าดวงแก้วยังแข็งแรงและเป็นเพื่อนคู่ใจไม่เคยห่าง วันหนึ่ง ระหว่างที่คำปันกำลังซ่อมรั้วคอก เจ้าดวงแก้วเดินเข้ามาเงียบๆ มันมองหน้าเขานานกว่าปกติ ราวกับต้องการบอกอะไรบางอย่าง คำปันเดินไปลูบหัวมันเบาๆ แล้วพูดว่า ดวงแก้ว เจ้าอยู่กับพี่มานานแล้วนะ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เจอกันอีกนะ มันก้มหัวเหมือนตอบรับ แต่ในคืนนั้นเอง เจ้าดวงแก้วนอนหลับลึก โดยไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆ และจากไปอย่างสงบ เหมือนวิญญาณที่เลือกจะไปในเวลาที่เหมาะสม
คำปันร้องไห้หนักที่สุดในชีวิต เพราะควายตัวนี้ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นผู้มีบุญร่วมกันมา หลายคนในหมู่บ้านมาช่วยจัดงานศพให้เจ้าดวงแก้วอย่างสมเกียรติ บางคนเชื่อว่าควายตัวนี้เป็นเทพอารักษ์ที่ลงมาเกิด พ่อหมอน้อยพูดในนานว่า ควายดวงแก้วได้สะสมบุญมาพอแล้ว ถึงเวลาที่วิญญาณของมันจะกลับไปสู่ภพภูมิที่สูงกว่า ทิ้งบุญกุศลมหาศาลไว้ให้คำปันไม่มีวันหมด หลังงานศพผ่านไป คำปันเหมือนจะเสียใจจนแทบไม่อยากทำอะไร แต่คืนหนึ่ง เขาฝันเห็นเจ้าดวงแก้วยืนอยู่ใต้ต้นโพ มันพูดกับเขาอย่างชัดเจนว่า ขอบคุณที่ไถ่ชีวิตเรา บุญที่เจ้าทำไว้จะติดตามเจ้าไปชั่วชีวิต จงใช้ทรัพย์ที่มีช่วยคนต่อไป แล้วความสุขจะไม่หมดสิ้น เมื่อคำปันตื่น เขารู้ทันทีว่าเจ้าดวงแก้วกำลังบอกให้เขาใช้ชีวิตใหม่ที่มีคุณค่า เขาจึงตั้งกองทุนช่วยเหลือคนยากจนในหมู่บ้าน และสร้างโรงเรือนพักสัตว์เร่ร่อน เขายอมรับสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งทุกตัว เลี้ยงไว้ด้วยความรัก และผลบุญก็ยังคงส่งผลต่อเขาอย่างไม่ขาดสาย แม่ค้าต่างเมืองมาซื้อผลผลิตจากสวนเขาในราคาดี การค้าขายรุ่งเรืองจนเขากลายเป็นคนร่ำรวยระดับอำเภอ แต่เขายังใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่โอ้อวด และไม่ลืมต้นเหตุของความโชคดีทั้งหมด ความร่ำรวยของคำปันไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน แต่อยู่ที่หัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา และคำสอนสุดท้ายที่เจ้าดวงแก้วทิ้งไว้คือ การช่วยชีวิตผู้อื่นคือบุญใหญ่ที่สุด บุญนั้นจะตอบแทนกลับมาในแบบที่มนุษย์คาดไม่ถึง และด้วยเหตุนี้ นิทานไถ่ชีวิตควายจากโรงฆ่าสัตว์ จึงกลายเป็นตำนานของหมู่บ้าน ว่าบุญกุศลที่แท้จริงมาจากความเมตตาบริสุทธิ์ ถ้าเราช่วยชีวิตใครสักชีวิตด้วยหัวใจจริง ผลบุญจะตอบแทนกลับมามากกว่าที่เราคิดเสมอ